สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อกิน
เอาสวยงามบักคักเลยพุ่น
กินบักหมี่งามงาม บักหมี่บักฟักเกษตร
ต้มเขากำยังมี จงไว้แต่แก่แต่เฮ็ดของหวานมื้ออื่นเฮา
ของกินบ่อึด
งามคักงามแนวหวานปานว่าน้ำตาล
คนปอกบักหมี่
เฮา หาเงินไปซื้อของแข็งมาต้ม
อื้อ
แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ กินข้าวอยู่เถียงหน้าห่างว่าซั่น
ท่านได้เก็บทางนั้น เดี๋ยวข่อยไปเก็บให้ดอกทางนั้น
ใจท่าเล่งเลย
อืมเอาใส่ถุงยาง
อีหยังงัวคันงัวแม่ลูกอ่อนมันกินขนุนบ่ได้ซั่นติ
อืมนั่นแหละ
มันผิดน้ำนมเหรอวะ
ได้อยู่
ก็มันกินดอกแม่อ่อน
แม่ผักบุ้งมุ่นกินบ่ได้เด้
เด้
ก็มันกิน
ง่วนอ่อน
แม่ลูก
เด้
เขาจากอยู่
แก่สิกินดอก
อืม
เดี๋ยวแม่ลูกแก่สิกินดอก
จัง จังได้ฮู้จักว่ามันกินเนาะผิดอ๋อมันมันบ่มีน้ำนมซั่นติ
มันผิดน้ำนม
ของข่อยหมู่เก่าเนี่ยกี่ข่อยอยู่ขวาขึ้น
เอาบักหุ่งสุก
เอาแล้วภายในมันกินกินม้อนเป็นเป็นแถบเลยเนี่ย เอาลงไว้ไหม
แล้วมันมีนมบ่บัดเนี่ย
เบิดหรอก
เขาแปรแล้วคือบ่มากินละมะบักมี
มันผิดเป็นบางตัว
เพิ่นเฮ็ดเรือน
หวานน่ะ
เอาซะมาลืมเอิ้นอีแป
ตี
เพิ่นอยู่บ่มันไป
อยู่หันอยู่เด้
เออเอิ้นนะ
แป
อืม
<laughs> นึกว่าใครเนาะไม่เห็น
เอากินมันมี
อืม
เนาะ
ฮะ